NMAXConnected รถออโตเมติกพรีเมียมสปอร์ตหรูความเหนือระดับตามแบบฉบับ Max Series ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขับขี่สบายใช้งานสะดวกสมบูรณ์แบบของชีวิตที่สุด Max ณ ปัจจุบันวันนี้เราจะเห็นได้ว่านักเตะตำแหน่งกองหลังไม่ได้มีค่าตัวถูกไปกว่าแข้งแนวรุกเลยแม้แต่น้อยด้วยความที่หัวใจของฟุตบอลในยุคสมัยปัจจุบันนะครับรากฐานสำคัญเริ่มต้นตั้งแต่เป็นเกมรับเป็นหลักหากทีมไหนมีกองหลังที่ไว้ใจได้ก็จะส่งผลไปถึงภาพรวมของทีมให้ดีตามไปด้วยซึ่งในเวลานี้นะครับมีแข้งแนวรับหลายคนที่เรียกได้ว่าเป็นกองหลังเบอร์ต้นๆของโลกสามารถขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญของทีมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวแล้วมาเล่าร่วมกับ Yamaha NMAXConnected จะพาไปดูกันหน่อยว่าจะมีใครบ้างที่เป็นปราการหลังรับแถวหน้ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมสามารถจัดการกับคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัดเริ่มจากคนแรกเฟอร์จิล ฟานไดค์เมื่อถามถึงกองหลังเบอร์ต้นๆของโลกนะเวลานี้เชื่อว่ารายชื่อแรกๆที่มักจะถูกเอ่ยถึงนะครับน่าจะหนีไม่พ้นเฟอร์จิล ฟานไดค์เพราะว่าปราการหลังรายนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าฝีเท้าของเขายอดเยี่ยมขนาดไหนหลังการย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลเมื่อปี 2018 เรียกได้ว่าเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมเกมรับของหงแดงให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างทันตาเห็นจากเป็นทีมที่มีจุดอ่อนเป็นเกมรับนะครับกลับกลายเป็นทีมแผงหลังเหนียวแน่นขึ้นยากที่คู่แข่งจะเจาะเกมรับเข้าไปยิงประตูได้เหมือนพี่แก่ติดระบบเบรก ABS Dual Channel พร้อมดิสเบรกหน้าหลังที่มีใน Yamaha NMAXConnected ควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติป้องกันล้อล็อกทั้งสองล้ออย่างไรอย่างนั้นกันเลยทีเดียวครับแม่ขายเนียนอีกแล้วกูซึ่งทำให้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการมาของฟานได้เป็นเบื้องหลังคนสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในจุดที่พบกับความสำเร็จอีกครั้งกับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่าการมีเขายืนเป็นแผงหลังนะครับทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถเล่นได้อย่างอุ่นใจไม่ต้องคอยห่วงเกมรับมากเท่าไหร่นักเพราะว่าฟานได้จะสามารถรับมือได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาดการเข้าแย่งบอลของเขาแต่ละครั้งนะครับเต็มไปด้วยความเด็ดขาดและแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งสามารถเบียดเอาชนะคู่แข่งได้อย่างสบายๆไม่ว่าจะเป็นการอ่านเกมก็ยังทำได้ดีไร้ที่ติตัดสินใจแต่ละจังหวะได้ถูกต้องเสมอเราจะเห็นได้นะครับว่าฟานได้ไม่ค่อยจะมีความผิดพลาดให้เห็นมากมายนักแม้ว่าการที่เจ้าตัวเพิ่งจะเริ่มหายจากอาการบาดเจ็บแต่โดยรวมนับว่ายังอยู่ในมาตรฐานที่โคตรยอดเยี่ยมและยังสามารถบอกได้เลยนะครับว่านี่เป็นสุดยอดปราการหลังเบอร์ต้นๆของโลกจริงๆนั่นเนี่ย คนต่อมามาควินยอสเป็นอีกหนึ่งแนวรับที่ถูกยกให้เป็นเบอร์ต้นๆของโลกในเวลานี้มันจะต้องมีมาควินยอสปราการหลังกัปตันทีมปารีสอยู่ด้วยอย่างแน่นอนเพราะว่าแนวรับทีมชาติบราซิลรายนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ top form อย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝีเท้าประสบการณ์และทุกอย่างที่กำลังอยู่ในจุดลงตัวซึ่งการที่เจ้าตัวนะครับจะค้าแข่งอยู่ในลีกแดนน้ำหอมแน่นอนว่าย่อมมีคำถามว่าด้วยคุณภาพลีกที่สู้กับลีกใหญ่ไม่ได้จะสามารถการันตีฝีเท้าของเขาได้มากสักแค่ไหนหากใครได้ชมฝีเท้าของเขาในศึก UCL นะครับหรือในเกมทีมชาติคุณจะเห็นได้ชัดเจนว่ามาควินยอสเป็นนิยามของกองหลังที่ครบเครื่องซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกองหลังที่ไม่ได้รูปร่างใหญ่อะไรมากนักแต่ทว่ามันถูกทดแทนด้วยมันสมองและวิธีการเล่นที่โคตรชาญฉลาดเรื่องเกมรับแทบจะไม่มีสิ่งที่ต้องห่วงครับมาควินยอสเป็นกองหลังที่อ่านเกมได้เก่งมากๆการเข้าแย่งบอลแต่ละครั้งแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดสามารถจัดการกับคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัดอีกทั้งยังมีความเร็วยากที่คู่แข่งจะเลี้ยงบอลผ่านไป ง่ายๆและเจ้าตัวยังเป็นนักเตะในเกมรับที่ออกบอลด้วยเท้าได้อย่างแม่นยำเราจะเห็นได้ว่าช่วงหนึ่งนะครับเขาเคยถูกขยับออกไปเล่นกองกลางเสียด้วยซ้ำและก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยคุณสมบัติเหล่านี้คงจะสามารถพูดได้เต็มปากนะครับว่ามาควินยอสเป็นกองหลังชั้นยอดในยุคปัจจุบันวันนี้คนต่อมามิลานสครีเนีย การที่อินเตอร์มิลานคว้าแชมป์เซเรียอาไปในซีซั่นที่แล้วแสงสปอตไลท์อาจจะส่องไปทางแนวรุกอย่างโรเมลูลูกากูซะเป็นส่วนใหญ่แต่ทว่าเบื้องหลังคนสำคัญในการคว้าแชมป์ของทัพงูใหญ่เป็นเรื่องของเกมรับที่พวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูน้อยสุดในลีกซึ่งคนที่ทำผลงานให้มันเป็นอย่างนี้ได้ก็คือเกมรับของอินเตอร์มิลานที่แข็งแกร่งมาจากคนที่ชื่อว่ามิลานสครีเนียนี่คือปราการหลังทีมชาติสโลวาเกียนะครับผลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด4ปีในสีเสื้อของอินเตอร์มิลานด้วยสไตล์ความที่เป็นกองหลังเข้าแย่งบอลได้อย่างหนักแน่นแม่นยำมาพร้อมกับการอ่านเกมที่โคตรดีทำให้เจ้าตัวนะครับสามารถแย่งบอลจากคู่แข่งได้เก่งเอามากๆเรียกได้ว่าเป็นกองหลังที่แนวรุกคู่แข่งยากจะเอาชนะได้เพราะว่ามีทั้งความแข็งแกร่งและความชาญฉลาดแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดให้คู่แข่งเล่นงานได้เลยอีกทั้งยังมีลูกกลางอากาศที่เป็นจุดแข็งของเขาสามารถเคลียร์บอลจากลูกเปิดของคู่แข่งได้อยู่เสมอและเจ้าตัวนะครับยังมักทำประตูจากลูกโหม่งได้อีกด้วยโดยอาวุธเด็ดของสครีเนียไม่ได้มีดีแค่เกมรับแต่เขายังเป็นกองหลังที่จ่ายบอลได้อย่างแม่นยำและสามารถเลี้ยงตะลุยพาบอลจากแดนหลังขึ้นไปแดนหน้าทำให้การลำเลียงบอลจากหลังไปหน้าของอินเตอร์นะครับทำได้อย่างไหลลื่นนับว่าสครีเนียเป็นกองหลังที่มีออปชั่นให้ใช้งานอย่างหลากหลายและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพระดับคับแก้วจริงๆแหละครับ คนต่อมารูเบน ดิอาสเบื้องหลังการกลับมาทวงแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนซิตี้เมื่อปีที่แล้ว คงต้องยกเครดิตให้กับรูเบน ดิอาสไปพอสมควรครับ เพราะว่าการมาของเขาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เกมรับเรือใบกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวสามารถช่วยทีมเก็บคลีนชีตไป 15 เกม อีกทั้งยังสามารถพาทัพเรือใบสีฟ้าทะลุไปถึงรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย ซึ่งการมีรูเบน ดิอาสยืนคุมแผงหลังนะครับทำให้เกมรับเรือใบลงตัวไปอย่างมาก เพราะว่าจะมีเขาเป็นเสาหลักในเกมรับไม่ว่าจะถูกสลับสับเปลี่ยนคู่หูเป็นใครก็ตาม แทบจะไม่แสดงผลให้เห็นถึงข้อผิดพลาดเพราะพี่แกสามารถจับคู่ได้กับทั้งจอห์นสโตนและเอเมริกลาป็อกได้อย่างเข้าขาและลงตัวเหมือนใน Yamaha NMAXConnected ที่มาพร้อมกับความปลอดภัย ด้วยระบบเบรก ABS Dual Channel พร้อมดิสเบรกหน้าหลังทำให้ประสานงานกันอย่างลงตัวปลอดภัยทุกครั้งในการขับขี่ ซึ่งด้วยสไตล์การเล่นของดีอาร์นะครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับสิ่งที่เรือใบสีฟ้ากำลังตามหาด้วยความที่เขาเป็นกองหลังที่เข้าถึงตัวคู่แข่งอย่างค่อนข้างไวไม่ใช่การเข้าบอลแบบโฉงชาง หากแต่เป็นการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมและเข้าสกัดได้อย่างแม่นยำสามารถทำลายเกมรุกของคู่แข่งจนเป็นงานยากที่จะหาโอกาสยิงประตูได้ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับจังหวะการเคลียร์บอลในกรอบเขตโทษเจ้าตัวยังทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าคู่แข่งจะเปิดมาแบบไหนสามารถรับมือได้ทั้งนั้น ซึ่งในวันนี้นะครับคงต้องบอกแหละครับว่าเขาเป็นคนปราการหลังคนสำคัญที่เรือใบสีฟ้าจะขาดไปไม่ได้เด็ดขาดแม้แต่วินาทีเดียวเลยล่ะครับ คนสุดท้ายราฟาเอล วาราน ไม่ว่าจะอยู่กับเรอัลมาดริดหรืออยู่กับแมนยูนะครับราฟาเอล วารานยังคงเป็นนักเตะที่สามารถแสดงเห็นถึงประสิทธิภาพในตัวเขาได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะในสีเสื้อปีศาจแดงที่วารานแสดงเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยว่า การมีเขาอยู่ในสนามสามารถช่วยขันเกมรับของแมนยูได้มากขนาดไหน การมาของวารานทำให้ทัพปีศาจแดงมีเกมรับที่ไว้ใจได้ ไม่ได้มีจังหวะผิดพลาดเสียประตูง่ายๆอย่างที่ผ่านมา ไม่ว่าต้องเจอกับคู่แข่งในสไตล์ไหน วารานสามารถรับมือได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการอ่านเกมที่เฉียบขาดของเขาทำให้สามารถตัดบอลจากคู่แข่งได้ซึ่งการเข้าแย่งบอลของเขาแต่ละครั้งนะครับทำได้อย่างแข็งแกร่งสามารถหยุดเกมรุกคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัดในจังหวะการบล็อกลูกเปิดหรือลูกยิงของคู่แข่งนะครับก็สามารถทำให้จังหวะที่ดูอันตรายเปลี่ยนเป็นงานเบาได้และจุดเด่นที่เห็นได้ชัดของวารานคือการเคลียร์บอลในกรอบเขตโทษที่ไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศหรือลูกกับพื้นเจ้าตัวมักจะถูกที่ถูกเวลาและเคลียร์บอลทิ้งไปได้ตลอดอย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าในซีซั่นนี้แมนยูยังมีเกมที่เสียประตูอยู่บ่อยครั้งแต่หากดูรายละเอียดส่วนตัวของวารานยังอยู่ในมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นและแน่นอนแหละครับว่าเขาจะเป็นกำลังหลักในแนวรับที่ปีศาจแดงจะขาดไปไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวและถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามีนักเตะคนไหนที่โคตรเฟี้ยวแรงเร้าใจกันอีกบ้างติดตามชมขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่ากับ Yamaha NMAXConnected ได้ใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาคุณไปพบกับความแรงแบบสุด max อีกแน่นอนล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ NMAXConnected รถออโตเมติกพรีเมียมสปอร์ตหรูความเหนือระดับตามแบบฉบับ Max Series ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขับขี่สบายใช้งานสะดวกสมบูรณ์แบบของชีวิตที่สุด Max